มีดวงดาวทั้ง 9 ที่ซ่อนพลังแห่งสวรรค์และโลก พลังที่จะชี้ชะตาของผู้กล้าที่กล้าค้นหา ดาวเทียนเผิง ดาวแห่งขุนเขา ผู้ครอบครองพลังแห่งน้ำ ปกป้องและทำลายได้ในคราเดียว ดาวเทียนเหริน ดาวแห่งหน้าที่ ผู้วางรากฐานแห่งความมั่นคงและความเพียรพยายาม ดาวเทียนชง ดาวแห่งความเร็ว พลังแห่งการบุกทะลวงและการแข่งขัน ดาวเทียนฝู ดาวแห่งผู้ช่วย ผู้ส่องสว่างทางการศึกษาและการสนับสนุน ดาวเทียนชิน ดาวแห่งนกศักดิ์สิทธิ์ ผู้เป็นแกนกลางแห่งความสมดุล ดาวเทียนซิน ดาวแห่งหัวใจ ผู้ชี้ทางการแพทย์และการวางแผนที่รอบคอบ ดาวเทียนจู้ ดาวแห่งเสาหลัก ผู้ครอบครองพลังคำพูดและการสื่อสาร ดาวเทียนเหร่ย ดาวแห่งโรคภัย ผู้เปิดเผยความลับและการซ่อนเร้น ดาวเทียนอิง ดาวแห่งความรุ่งโรจน์ ผู้ส่องประกายแห่งชื่อเสียงและเกียรติยศ เมื่อดวงดาวทั้ง 9 ส่องแสงพร้อมกัน พลังแห่งชะตากรรมก็ได้บังเกิดขึ้น ผู้กล้าจะต้องต่อสู้กับเงาแห่งโชคชะตา เพื่อพิสูจน์ตนต่อดวงดาว เมื่อพลังสว่างและมืดปะทะกัน โลกทั้งใบก็สั่นสะเทือน และแล้วดวงดาวทั้ง 9 ได้มอบพลังแห่งปัญญาและความสมดุล ตำนานของดวงดาวยังคงดำเนินต่อไป และผู้ที่เข้าใจจะครอบครองโชคชะตา